สวัสดีค่ะ เพ็ญนภาคงลีนะคะเป็นผู้ประสานงานภาคสนามมูลที่รักไทยสำนักงานปัตตานีค่ะมูลที่รักไทยนะคะทำงานในชุมชนนะคะเราทำงานในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพผู้หญิงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะมูลที่รักไทยจะเข้าไปช่วยเหลือให้เขามีอาชีพให้ผู้หญิงเหล่านี้มีรายได้นะคะให้เขาสามารถดูแลครอบครัวให้ได้นะคะสิ่งที่เขาทำนะคะเป็นอาชีพซึ่งเขาต้องการเราจะไม่ยัดเยียดอาชีพให้เขานะคะเขามีความถนัดเขามีความต้องการทำอาชีพอะไรตามที่เขาสนใจนะคะเราจะไปช่วยหนุนเสริมเขายังขาดตรงไหนเราจะไปช่วยเติมค่ะฮ่องกงแบงค์นะคะเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือผู้หญิงนะคะให้ผู้หญิงเนี่ยมีพลังในการริเริ่มหรือว่าในการทำให้อาชีพของผู้หญิงเนี่ยมั่นคงขึ้นนะคะจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันค่ะสิ่งที่ฮ่องกงแบงค์นะคะสนับสนุนให้กับผู้หญิงนะคะก็คือเป้าหมายหลักเนี่ยอยากจะให้ผู้ประกอบการที่เป็นผู้หญิงนะคะมีความเข้มแข็งนะคะมีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพนะคะก็เลยมาสนับสนุนในเรื่องของด้านการตลาดนะคะการทำบัญชีครัวเรือนนะคะการทำบัญชีกลุ่มนะคะการเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพค่ะมูลที่รักไทยนะคะเรามีประสบการณ์ในเรื่องการทำอาชีพนะคะกับในชุมชนนะคะโดยที่เราเนี่ยเข้าถึงชุมชนแม้จะเป็นชุมชนซึ่งห่างไกลนะคะเราก็สามารถไปช่วยเหลือกลุ่มผู้หญิงเหล่านี้ได้พอเขาได้เรียนรู้เรื่องการตลาดนะคะเขาก็เพิ่มช่องทางการตลาดนะคะนอกจากว่าขายของตลาดนัดในหมู่บ้านในชุมชนนะคะอาจจะขยับมาหน่อยว่าขายระดับจังหวัดเป็นยังไงนะคะมาวางขายที่จังหวัดนะคะอาจจะร้านของฝากอาจจะร้านค้าทั่วไปนะคะขยับขยายตลาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะกาฮะนะคะเป็นประธานกลุ่มมัดย้อม By ซายังค่ะ ผลิตภัณฑ์หลักๆของกลุ่มก็จะมีเสื้อเสื้อปาเต้เป็นกระเป๋าผ้าปาเต้มีถุงผ้า มีเป้ มีกางเกง ส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์จากสีธรรมชาติค่ะก็ฮ่องกงแบงค์เข้ามาช่วยในการทำบัญชี บัญชีรายรับรายจ่ายของกลุ่ม เพื่อให้เกี่ยวกับบัญชีของกลุ่มเนี่ยมีสมดุลแล้วก็จะได้รู้ว่าการรับจ่ายของกลุ่มเป็นยังไงค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองที่เข้ามาช่วยก็คือเรื่องการสนับสนุนการพิมพ์เทียนจากสีเคมีก็คือพิมพ์ผ้าปาเต๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามาช่วยด้วยการขายของในออนไลน์ ก็ทำให้กลุ่มเนี่ยเป็นที่รู้จักในในเพจของมัดย้อมในซายังก็จะมีสินค้าของมัดย้อมในซายังเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าปาเต๊ะที่เราไปเรียนมาจากที่เขาสอนมาก็ไปขายในลงเพจใน Lazada ค่ะ ผลตอบรับตอนนี้ก็คือแต่ก่อนอ่ะเราจะขายในในชุมชนหรือว่าขายตามออกบูธทั่วไปคนจะรู้จักน้อย แต่พอเราไปขายใน Lazada เนี่ยคะก็จะมีคนรู้จักกว้างขวางมากขึ้น แล้วก็อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อหรือว่าเข้ามาชมในเพจของเราได้ค่ะ ก็ทำให้เพจของเราอ่ะเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณฮ่องกงแบงค์ที่สนับสนุนและเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของกลุ่มซายังขอบคุณค่ะ